สามขั้นตอนสร้างความสุขแบบง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นคนรวยไม่ว่าจะเป็นคนจนทุกคนต้องการความสุขด้วยกันทั้งนั้นคุณลองสังเกตผลลัพธ์ที่คุณต้องการในชีวิตสิไม่ว่าจะเป็นที่คุณหาเงินในทุกๆวันเนี่ยคุณลองมองลึกๆไปเลยจริงๆผลลัพธ์ตัวสุดท้ายที่คุณต้องการเลยเนี่ยมันก็คือความสุขนะผมจะบอกว่าสามวิธีที่คุณสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ในทุกๆวันข้อที่หนึ่งเลย คุณต้องมองหาตัวเองในเรื่องที่ตัวเองเก่งและชื่นชมกับตัวเองในสิ่งสิ่งนั้น เช่นคุณลองมองว่าในตัวคุณเนี้ยมีอะไรที่คุณรู้สึกเก่งเป็นพิเศษ มีอะไรที่คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเองเป็นพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นคุณเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งคุณเป็นคนเล่นกีฬาเก่งคุณเป็นคนหาเงินเก่งเพราะฉะนั้นคุณลองมองว่าในตัวคุณเนี้ยมีเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกเก่งและภูมิใจในตัวเองเป็นพิเศษถ้าเกิดคุณเจอแล้วคุณไปคิดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆไปนึกถึงมันและรู้สึกภาคภูมิใจตัวเองรู้สึกซาบซึ้งรู้สึกขอบคุณกับมันฉันโชคดีจังเลยที่ฉันเก่งในเรื่องเรื่องนี้มันทำให้ฉันสามารถประสบความสำเร็จในอนาคตข้อที่สองเลยหัวเราะให้กับตัวเองแบบง่ายๆคุณลองสังเกตเด็กนะคุณลองสังเกตว่าเขาหัวเราะได้ง่ายดายมากๆเลย เล่นอะไรนิดหน่อยเขาก็หัวเราะมีความสุขแล้วอยู่เฉยๆก็หัวเราะอารมณ์ดีมีความสุขคุณต้องทำให้ตัวเองอ่ะเป็นแบบเด็กเหล่านั้นมีความสุขแบบง่ายๆไม่ต้องสร้างเงื่อนไขอะไรต่างๆให้มันเยอะบางครั้งเราไปมองว่าต้องมีสิ่งนั้นก่อนถึงจะมีความสุขสุดท้ายแล้วคุณก็รอไป ยิ่งรอไปยิ่งนานวันเข้านานวันเข้าถ้าไม่ได้แสดงว่าคุณจะต้องมีความทุกข์ไปตลอดเลยเหรอมันคุณสามารถที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ง่ายๆหัวเราะง่ายๆไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะคิดยังไงคุณแค่โฟกัสและมีสมาธิกับตัวเองว่าสิ่งที่ฉันต้องทำในทุกๆวันคือทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุดข้อที่สามเลยข้อสุดท้ายขอบคุณกับตัวเองขอบคุณกับเรื่องราวดีๆในชีวิตต่างๆไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่นะขอบคุณกับเรื่องเล็กๆก็ได้แค่คุณได้กินอาหารในทุกๆวันคุณก็รู้สึกขอบคุณรู้สึกว่าฉันโชคดีจังเลยที่ฉันไม่ต้องอดอยากหรือแค่คุณได้นอนอยู่บ้านที่คุณอยู่เนี่ยคุณก็รู้สึกโชคดีจังเลยที่คุณยังมีบ้านที่ให้อยู่อาศัยหรือขอบคุณกับทุกคนในครอบครัวฉันโชคดีที่ฉันยังมีพ่อแม่ที่คอยดูแลฉันต้องฝึกนะต้องฝึกขอบคุณตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะถ้าเกิดคุณขอบคุณได้กับเรื่องเล็กๆพอเวลาคุณเจอปัญหาเจออุปสรรคในชีวิตคุณจะสามารถมองเห็นโอกาสคุณจะสามารถมองเรื่องราวที่คุณรู้สึกจะขอบคุณกับมันได้อะเพราะฉะนั้นสามวิธีง่ายๆเลยที่จะทำให้คุณมีความสุขในชีวิตถ้าเกิดคุณเอาไปทำแล้วคุณจะมีความสุขได้ในทุกๆวันผมเคแมนครับเด็กช่างร้อยล้าน